สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ กับไลฟ์เพชรตัดเพชรนั่งคุยนั่นเองค่ะ ซึ่งรอบนี้ครั้งนี้นะคะ เราจะพาทุกคนเนี่ยเข้ามาสู่รอบ final แล้วนะคะ กับรอบยอดเพชรนั่นเองในซีซั่น2นะคะ ซึ่งต้องบอกว่าโจทย์การแข่งขันรอบยอดเพชรเนี่ยมีแบบหลายด่านมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรบ้าง เพลงคู่ เพลงเดี่ยว เพลงใหม่ที่แต่งมาเพื่อ 8 คนสุดท้ายโดยเฉพาะ แน่นอนค่ะว่าคนที่ผ่านมาแล้วทุกด่านนะคะ จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากแชมป์คนแรกในรายการเพชรตัดเพชรนั่นเอง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
ต้อนรับนะคะ
ครับ
พันธ์ จักรพันธ์นั่นเองค่ะ เป็นแชมป์เพชรตัดเพชรซีซั่นแรกและถือว่าเป็นคนแรกของประเทศไทยกันเลยทีเดียว ก่อนอื่นให้พันธ์ทักทายแฟนๆในไลฟ์หน่อยค่ะ
ทักทายทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสนะฮะได้มา พูดถึงเกี่ยวกับเวทีที่เราเคยผ่านมานะฮะ ซึ่งเป็นเวทีเพชรตัดเพชร ผมเป็นแชมป์ตั้งแต่ซีซั่น1นะฮะ ก็คือเป็นยอดเพชรคนแรกของประเทศไทยครับ ก็ดีใจที่ได้กลับมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องเพชรตัดเพชรอีกครับ
ถ้าให้คะแนนความคิดถึงเวทีนี้ให้เต็ม10เอากี่คะแนนดีคะ
โอ้ยผมให้100เลย เกิน100เลย
<laughs>
ขนาดซีซั่น2นะ ผมดูคนที่แข่งอ่ะ แล้วเราไม่ได้ไปแข่งกับเขาด้วยนะ แต่ว่าเราดูอยู่ทางบ้านเนี่ย มันคันไม้คันมือมากเลยครับ อยากจะขึ้นเวทีมาก
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันเลยว่าหลังจากที่พันได้แชมป์ไปแล้วเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างคะ
อันดับแรกเลยคือเราสร้างความพัฒนาการด้านการร้องเพลงให้ตัวเองสำเร็จแล้วก็มีคนมาติดตามเพิ่มขึ้น มีแฟนคลับเพิ่มขึ้นนะครับ อีกอย่างก็เวลาเราทำธุรกิจหรือว่า ขายสินค้าอะไรก็จะมีแฟนคลับที่ตามมาจากเวทีเพชรตัดเพชรเข้ามาอุดหนุนตลอดเวลาด้วยครับผม
อย่างนี้ถ้าลีน่าให้เล่าย้อนไปถึงประสบการณ์ของตัวเอง เพราะจริงๆแล้วการแข่งขันเนี่ยมันลักษณะเนี่ยคล้ายๆกับซีซั่น1เหมือนกันนะ อยากรู้ว่าถ้าย้อนไปตอนนั้นเนี่ยพันรู้สึกว่ารอบไหนมันคือรอบที่แบบ ยากที่สุดสำหรับเราไหมคะ
ผมว่ารอบที่ยากที่สุดมันก็ถ้าตามความเป็นจริงเลยคือมันยากทุกรอบ เพราะว่าการประกวดเวทีเนี้ยคือเอาคนที่เป็นศิลปินอยู่แล้วที่อยู่ในยุ้งข้าวเรคคอร์ดที่อยู่ในรายการไมค์ทองคำมาเจอกันอีก เพราะฉะนั้นถ้าเจอกันปุ๊บคำว่าศิลปินและกว่าคำว่าศิลปินคือยอดเพชร มันมีคำว่ายอดเพชรมากดดัน เพราะว่าทุกคนเป็นศิลปินหมด ผมว่าทุกรอบอะเราทำยังไงให้มันไปได้ให้มันผ่านไปได้ไปถึงรอบชิงชนะเลิศมันก็ถือว่ามันก็ยากทุกรอบนะครับ
แล้วมันมีแบบความไม่ถนัดตรงไหนไหมรอบไหนที่เราไม่ถนัดที่สุดเลยอะ
รอบเพลงใหม่ครับ ไม่ใช่เพลงใหม่นะ
เพลงใหม่
มันเป็นรอบชิงแชมป์สี แล้วจะมีเพลงสองยุค
อ๋อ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 
ยุคเก่ากับยุคใหม่
อืม
ซึ่งผมตัวผมเองจะถนัดเพลงยุคเก่าที่ลูกทุ่งแท้ๆสำหรับเพลงยุคใหม่ส่วนมากที่ยุคใหม่แล้วดังด้วยทุกวันนี้ก็คือส่วนมากเป็นเพลงอีสานหมดเลย
อืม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 
ถึงแม้ผมจะพูดอีสานเองได้แต่ว่าเวลาร้องเพลงบางสำเนียงอ่ะมันก็ไม่ได้สำเนียงอีสานจ๋าก็เลยคิดว่ารอบนั้นนะครับน่าจะยากสุดละ
เราจำได้ไหมคะรอบนั้นเราร้องเพลงอะไร
ถ้าเป็นเพลงยุคเก่านี้ผมร้องเพลงน้ำกรดแช่เย็นครับเพลงยุคใหม่นี้ผมร้องเพลงกับคำสาลาของพี่ไม้พี่ลมพร
อ๋อ ถ้าอยากขอฟังนิดนึงได้ไหม <laughs> เป็นการแบบให้ร้องสดเลยนะอยู่นี้ก็ให้ร้องสดขึ้นมา เอาเพลงกับคำสลาใช่ไหมนี่นะพูดชื่อถูกใช่ไหม
กับคำสาลาคำสั้นๆที่ความยาวมันบ่ถึงนาที อาจทำลายหลายล้านนาที สิ่งดีๆที่เราร่วมก่อ ประมาณนี้ครับ
โอ้โห เอาเป็นว่าให้หัวใจให้กำลังใจพันด้วยนะจ๊ะเออ
ขอบคุณมากครับ
ทีนี้ เรามาพูดถึงโจทย์เพลงคู่บ้างตอนนั้นพันร้องคู่กับใครคะ
ร้องคู่กับพี่จ่อยนะครับพี่จ่อยรวมมิตร
ชื่อเพลงว่าอะไรคะตอนนั้น
ผมใช้เพลงของคุณยอดรักค่อนข้างจะเยอะนะฮะตอนนั้นก็ใช้เพลงโชคดีที่รักครับ
อย่างนี้มีแนวทางการเลือกคู่ร้องแบบไหนบ้างเน้นเลยไหมว่าต้องเป็นผู้ชายเท่านั้นเสียงแบบไหนต้องส่งอารมณ์ยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือดูอะไรเป็นพิเศษในการเลือกคู่คะ
ถ้าใช้ความคิดของผมในการเลือกคู่นะฮะตอนนั้นก็คืออันดับแรกเลยคือ ผู้ชายกับผู้หญิงอ่ะเรียนเสียงจะต่างกันคีย์การร้องจะต่างกันเพราะฉะนั้นผมตัดปัญหาตรงนั้นไปคือไม่เอาผู้หญิง
อืม
เอาผู้ชายดีกว่าแล้วผู้ชายในกลุ่มผม คนที่ร้องแนวเดียวกับผมก็มีแค่พี่จ่อยเพราะอีกคนนึงเป็นน้องเป้น้องเป้เขาจะร้องเพลงอีสานไป ก็เลยเป็นพี่จ่อยมาและคิดว่าร้องเพลงแนวคล้ายๆกันครับแนวสายันยอดรักพวกนี้ก็เลยเลือกพี่จ่อยมา
อืมแล้วเก็บคะแนนไปได้เท่าไหร่คะสำหรับรอบนั้น
โอ้รอบนั้น299ครับขาดไป1คะแนน
โอ้ โอ้โห บีบใจไหมเอาจริงๆรอบนั้นอะพอรู้ว่า 299 แล้วรู้สึกแบบหวั่นหรืออะไรบ้างไหม
ไม่นะผม ไม่นะไม่นะตอนนั้นความรู้สึกผมคือทำโชว์ให้เต็มที่เฉยๆคือไม่ได้คิดที่จะเอาแชมป์ขนาดนั้นหรอกก็เลย กลายเป็นว่าเราทำบนเวทีกันทั้งคู่ทำได้ดีที่สุดแล้วแล้วคะแนนมันไม่ได้ต่ำเลย299มันก็
อืม
ไม่บีบหัวใจไม่สร้างความกดดันให้ผมด้วยผมคิดว่าผมทำได้ขนาดนั้นคือผมก็ดีใจแล้วครับ
อืมอืมอืมจนสุดท้ายก็คือคว้าแชมป์มาได้
ครับผม
วินาทีที่ประกาศว่า พันจักรพันธ์คือผู้ชนะคือแชมป์ซีซั่นที่หนึ่งของเพชรตัดเพชรตอนนั้นแบบ คิดอะไรอยู่สิ่งแรกเลยในหัวคะ
สิ่งแรกของคือมันเป็นไปได้ยังไง อันดับแรกนะครับอันดับสองคือความกดดันมันหายไปอยู่ดีๆแล้วตัวมันก็โล่งแบบพันจักรพันธ์คือแชมป์มันตัวชาทำอะไรไม่ถูกความกดดันแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรเราสู้มาตลอดอะจนมันเป็นจริงแล้วเราก็รู้สึกว่ามันโล่งแล้วมันผ่อนคลายไปเลย
ซึ่งวันนี้นะคะลีน่าไม่ได้ชวนพันมาแค่เขาเรียกว่ารำลึกถึงความคิดถึงเวทีนะแต่ลีน่าจะชวนพันมา spoil ค่ะเอ้ยต้องบอกว่า spoil คนดูทุกคนเลยว่ารู้หรือไม่ว่า4คนที่กำลังจะมาแข่งในกลุ่มแรกหรือในวันพรุ่งนี้เนี่ยเขาร้องคู่กับใครเพราะต้องบอกก่อนว่าคนดูเนี่ยยังไม่รู้เลยนะคะว่าร้องคู่กับใคร
อ๋อ
รู้เพียงแค่ว่า4คนแรกที่จะมาแข่งเนี่ยคือใครอ่ะซึ่ง4คนแรกนะคะที่จะมาแข่งในวันพรุ่งนี้นะแชมป์4สีนะคะก็คือกบสุพจน์ ฟอร์มชนพิพัฒน์เฟิร์นชนิสราค่ะและวิทย์สุวิทย์นั่นเองจะเป็นคู่ที่จะแบบมาประเดิมในการร้องโจทย์เพลงคู่นั่นเอง ซึ่งวันนี้เดี๋ยวพันกับลีน่าเนี่ยจะมาช่วย spoil กันดีกว่าว่าใครเนี่ยจะได้คู่กับใครโอเคไหมพัน
ครับผม
เดี๋ยวเราไปเริ่มที่คนแรกกันเลยเอาเป็นว่าตอนนี้นะคะทุกคนสามารถคอมเมนต์เดากันได้นะว่าเฮ้ยคนนี้น่าจะคู่กับคนนี้นะจะช่วยส่งกันหรือคนนี้คู่กับคนนี้ดีกว่า มาเริ่มที่คนแรกค่ะกับกบสุพจน์แชมป์เพชรสีดำพันว่าคนนี้เป็นยังไง
พี่กบนี่ผมมองว่าเคี่ยวมาตั้งแต่ซีซั่นแรกแล้วนะคือเขาเอาจริงเอาจังกับการร้องเพลงแบบว่าไม่ยอมอ่อนข้อให้ใครเลยครับคือเป็นคนที่น่ากลัวมากตั้งแต่ซีซั่นแรกแล้วแล้วผมมองว่าซีซั่นนี้เขาก็เอาจริงอีกเหมือนเดิมไม่งั้นเขามาเป็นแชมป์สีดำไม่ได้
อืม
รอบที่แล้วเขาเป็นแชมป์สีแดงเข้าไปชิงกับผมในรอบยอดเพชรก็แข็ง
อืม อืม อืม
มาซีซั่นนี้ก็แข็งซึ่งผมมองว่า ถ้ารอบ เพลงคู่ ในพวกนี้ในพี่กบเขาจะเลือกคู่นะผมว่าเขาก็มีวิธีการคิด ไม่ต่างจากผมหรอกคือหาคู่ที่มันเข้ากับตัวเอง
เหรอ เพื่อเป็นการแบบออกแบบโชว์ให้แบบยิ่งสมบูรณ์ยิ่งขึ้นซึ่งครั้งที่แล้วเนี่ยต้องบอกว่ารอบที่แล้วเนี่ยกบอะร้องเพลงที่ชื่อว่าความจำเรื่องเจ้าคู่กับพงษ์จักรพงษ์ด้วย
ใช่ รอบที่แล้วสิ่งที่พี่กบเลือกก็คือร้องกับพงษ์เพราะเป็นผู้ชายทั้งคู่
อืม
ที่เหลือร้องเพลงอีสานไม่ค่อยได้แต่พงษ์พูดอีสานได้ ก็มีอยู่ตัวเลือกเดียวก็คือต้องเป็นพงษ์ไปร้องคู่กับเขาแต่รอบนี้พี่กบทีมในทีมเขาก็มี
อืม อืม
อีสานก็มี แต่ผู้ชายที่เป็นอีสานก็ ก็มีแต่จะใช่คนที่ผมคิดไว้ไหมผมว่าต้องใช่แน่ๆในความคิดผม
แต่ลีน่ากลับคิดว่าไม่แน่ อาจจะเป็นผู้หญิง
อันนี้ก็อะไรก็เป็นไปได้
เพราะคือลีน่าแอบคิดว่าเป็นนัทพูดชื่อให้เลยคือทีมเนี้ยเขาจะมีเป้มีเอมีเพชรมีนัท
อ่า
ลีน่าคิดว่าเป็นนัทเพราะว่าเสียงเขามีความดุดันเหมือนกัน
อ่าอ่า
มีความแบบเสียงแข็งเสียงแบบพลังเหมือนกันอยู่เหมือนกันนะ
ครับ
ไม่แน่อาจจะเป็นผู้หญิงก็ได้เพราะเพลงที่เขาเลือกนะคะในรอบนี้ชื่อว่าขอสิทธิ์แค่คิดฮอดค่ะเป็นเพลงต้นฉบับเนี่ยเป็นเพลงผู้ชายร้องคนเดียวนะของสมมาตรราชสีมาเป็นแนวลูกทุ่งอีสาน หรือว่าเป็นแบบที่พันพูดเพราะว่าเพลงที่เขาเลือกเนี่ยเป็นเพลงผู้ชายแล้วลูกทุ่งอีสานด้วยจ้ะ
ใช่ครับ ผมเคยฟังเพลงนี้แล้วก็คิดว่ามันเพราะด้วยแหละแล้วก็ไม่ใช่เพลงที่จะถ้าฟังอะร้องง่ายแต่ถ้าเอาเข้าจริงแล้วเพลงนี้ร้องยากเพราะฉะนั้นถ้าพี่กบเลือกอะต้องเลือกคนที่ร้องเพลงเก่งด้วยเก่งในเรื่องของภาษาอีสานอะ เพื่ออะไรเพื่อที่จะเข้ากับเขาแล้วก็กันความผิดพลาดผมคิดว่านะ
เพราะฉะนั้นค่ะตอนนี้นะคะใครกำลังดูไลฟ์อยู่คอมเมนต์มาเลยว่ากบเนี่ยกบสุพจน์คนนี้จะร้องเพลงขอสิทธิ์แค่คิดฮอดคู่กับใครนะคะระหว่างเป้วีรศักดิ์เออภิรักษ์เพชรคทาวุฒิและนัทมาริสา
ใครอยากจะรู้ว่าเป็นใครก็ต้องติดตามพรุ่งนี้ครับ
จริงค่ะทุกคนจริงจริงจริงอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจริงๆแล้วพรุ่งนี้เนี่ยกบเนี่ยจะขึ้นร้องเพลงกับใครนั่นเองอ่ะเรามาที่อีกคนนึงค่ะฟอร์มชนพิพัฒน์อันนี้เป็นแชมป์เพชรสีเขียวพานวิเคราะห์น้องคนนี้นิดนึงค่ะ
ฟอร์มนี่ถือว่าเป็นน้องอีกคนหนึ่งที่สนิทกับผมมากนะเวลาเขามีอะไรเขาจะโทรมาปรึกษาผมนะเรื่องเพลงเรื่องการแข่งขันนี่แหละเพราะฉะนั้น ไอ้น้องคนนี้ผมรู้ถึงไส้หลงพุงเลยว่าเขาจะต้องเลือกวิธีการเลือกเพลงแบบไหนวิธีการเลือกคู่แบบไหนอันนี้ผมเดาได้เพราะว่าซีซั่นที่แล้วตกรอบก่อนยังไม่ได้เข้ารอบชิงแต่มาปีนี้เขาเอาจริงแล้วก็เขาปรึกษาผมตลอดนะเรื่องเพลงแต่น้องมันเข้ามาลึกจนถึงรอบชิงยอดเพชรนี่ก็คือเขาคงเอาจริงแน่ๆแหละ
โอ้
ไม่ปล่อยไปเล่นๆในด้านความคิดของน้องเขาคือ มันต้องคว้าโอกาสไว้และถึงแม้ที่ในทีมตัวเองนะจะไม่มีใครที่ ร้องเพลงเข้ากับเขาได้เลยแต่เขาก็พยายามเลือกคนที่สามารถเข้ากันได้ดีแล้วผมรู้แล้วด้วยว่าน้องฟอร์มเขาเลือกใคร เพราะน้องโทรมาปรึกษาตลอดเลยแล้วผมก็มองว่าคนที่เขาเลือกผมก็ว่าโอเคแล้วเพลงที่น้องเลือกด้วยผมรู้หมดเลยเพลงที่น้องเลือกผมก็ว่าโอเค
เอ้ยแสดงว่าไม่แน่สำหรับฟอร์มครั้งนี้เขามาเต็มต้องบอกว่าซีซั่นที่1ฟอร์มไม่ได้เข้ารอบนี้นะคะทุกคน
ครับ
แต่การที่น้องฝ่ามาถึงรอบนี้ได้ลองคิดว่าน้องเนี่ยเอาจริงเบอร์ไหนถูกไหมและเพลงรอบนี้ของน้องบอกเลยว่าลีน่ารอฟังเพราะว่าเพลงนี้ลีน่าก็คุ้นเคยดีนะคะชื่อเพลงว่าดวงเดือนเป็นเพลงต้นฉบับเป็นผู้ชายร้องเดี่ยวนะคะของโจอี้ภูวสิทธิ์เป็นเพลงแนวสตริงนั่นเองซึ่งลีน่าเชื่อว่าวัยรุ่นเนี่ยก็ต้องเคยได้ยินก็ต้องรู้จักแต่เวอร์ชั่นของฟอร์มและนักร้องโจทย์เพลงคู่ที่ยังเป็นปริศนาอยู่จะทำได้ออกมาแบบ ละมุนหรือว่ากระแทกใจแค่ไหนอยากให้ติดตามในวันพรุ่งนี้นะคะซึ่งเขาบอกว่าเพลงนี้เนี่ยที่น้องฟอร์มเลือกอ่ะเขาเป็นเพลงถ่ายทอดเกี่ยวกับความคิดถึงการห่วงหาคนรักที่อยู่ห่างไกลในค่ำคืนที่แสนเหงาลีน่าเลยขอเดาว่าเอ๊ะหรือจะเป็นผู้หญิงแต่พอบอกว่าเพลงนี้ก็จะแบบเป็นแบบนักร้องผู้ชายมาก่อนแต่เพลงเดี่ยวเป็นผู้ชายเอ๊ะหรือจะเป็นผู้ชาย
แล้วผม แล้วผมจะบอกไว้ให้ด้วยนะไอ้รอบที่น้องฟอร์มร้องเนี่ยคู่กับคนเนี้ย ผมไปดูในสตูดิโอมาด้วย
ขิงเข้าไปอีก
แล้วจะบอกว่าเพลงนี้ มันจะเป็นเพลงที่ลงตัวมากกับนักร้องสองคนนี้เพราะผมไปฟังมากับหูแล้วแล้วพรุ่งนี้ทุกท่านจะคิดเหมือนผมแน่นอน
ลีน่าขอขิงบ้างคุณผู้ชมทุกคนรู้ไหม
อ่ะ
ว่านักร้องคนที่ร้องคู่คนนี้เขามาบอกกับลีน่าเองว่าเขากดดันมากกับเพลงนี้ และกลัวมากๆที่จะทำให้น้องฟอร์มเสียคะแนนแต่สุดท้ายเขาก็หากันจนเจอ นี่ขนาดนี้เลยซึ่งสมาชิกในทีมเพชรสีเขียวนะคะที่ตอนนี้เนี่ย น่าจะมีสิทธิ์ที่จะมาร้องคู่นะเราต้องบอกว่าเราต้องตัดพี่จ่อยเพราะพี่จ่อยคือรองแชมป์ที่เข้ามาสู่8คนสุดท้ายเราตัดไปแล้ว1ตัวเลือกเหลือใครคะก็เหลือแน็กวรุษ อุ้มอนัญญาและกุ้งจุฑาภรณ์ คิดว่าเป็นใครให้แฟนๆเนี่ยมาเม้นได้เลยบ้านฟอร์มนี่น่ารู้ว่าดูอยู่
อ่า
ได้เลย
อืม
ว่าน้องฟอร์มเนี่ยจะร้องคู่กับใครดีเนาะ
ได้เลย
อ่ะ เราปิดไปละ2คนพันเรามาที่คนที่3เป็นผู้หญิง จะเป็นแชมป์ผู้หญิงคนเดียวด้วยที่ได้ร้องนะคะก็คือเฟิร์นชนิสราแชมป์เพชรสีชมพู คนใต้สาวใต้คนนี้เป็นยังไงบ้างพัน
ผมดูเขาตั้งแต่รอบแรกๆแล้วนะซีซั่น2เนี่ยเขากลับไปทำการบ้านมาเยอะ ในสิ่งที่เขาพลาดหรือว่าในสิ่งที่เขาลืมใส่อะไรลงไปน้องเคยโทรมาหาผมขอคำแนะนำผมก็บอกว่าเฟิร์น เพลงไหนที่เฟิร์นคิดว่าร้องดีที่สุดในซีซั่นที่แล้วนะก็คือเพลงที่มีภาษาใต้อยู่ในเพลง เขาเอาไปทำเป็นสำเนียงใต้แล้วมันเพราะแล้วมันคนชอบกลับมารอบนี้เหมือนเฟิร์นจะมี สำเนียงใต้แทบทุกรอบเลยมั้งที่เอามาใช้เพราะฉะนั้นน่ากลัวครับถ้าน้องเขาหาความเป็นตัวของตัวเองได้ปุ๊บแบบเฟิร์นน่ากลัว
จริง เพราะว่าเฟิร์นเนี่ยไม่ใช่แค่เพลงเสียงร้องที่ส่งเฟิร์นนะ สำหรับลีน่าชุดการแต่งกายฉากทุกอย่างมันส่งให้คนดูรู้สึกอิน
ใช่
แล้วลีน่าเชื่อว่ากรรมการที่นั่งอยู่ข้างหน้าเขาอะจะยิ่งอินมากๆ เพราะว่าการแบบ ไปนั่งฟังที่สตูหรือแม้กระทั่งดูผ่านทีวีจริงๆอะคือแสงสีเสียงมัน ช่วยไปหมดส่งเฟิร์นไปหมดเลยถูกไหมคะ
ครับใช่ครับ
ซึ่งถ้าซีซั่นที่1อ่ะเฟิร์นก็คือไม่เข้ารอบนี้เหมือนกัน
ใช่ครับ
แต่ซีซั่นนี้เป็นแชมป์สีชมพูกันเลยทีเดียว ซึ่งเพลงที่เฟิร์นเลือกนะจ๊ะเลือกคือเพลงน้องยังรักเด็กใต้ เป็นเวอร์ชั่นของผู้หญิง
ผู้หญิง
เพราะเวอร์ชั่นผู้ชายเนี่ยจะชื่อว่านี่เพลงไซไม่รักเด็กใต้ เป็นเพลงที่ฟอร์มเนี่ยเคยเอามาร้องแล้ว แต่เวอร์ชั่นของเฟิร์นจริงๆอ่ะของจริงๆของนักร้องจริงๆเนี่ยคุณนิวมาริสาเขาจะร้องเวอร์ชั่นแบบ
อ่า
มีผู้หญิงกับผู้ชายไงผ่านว่าเป็นไปได้ไหมล่ะที่เขาจะให้ผู้ชายมาร้องคู่อ่ะ
100%ครับ
100% อันนี้เราจะฟันธงอะไรมาว่า 100%
100%ครับ
น่าจะต้องเป็นผู้ชายหรือเขาจะเปลี่ยนแนวไหมร้องคู่กับผู้หญิงแล้วแบบ เป็นสไตล์แบบถ่ายทอดให้ผู้ชายที่อยู่ข้างหลังได้ยิน เป็นไปได้ไหม
ไม่มีทางในสีของน้องเฟิร์นซีซั่น2เนี่ยนะ มีน้องเอ้ยมีพี่ผมไปลงด้วยนะพงษ์จักรพงษ์อ่ะเขามีอะไรเขาก็อัปเดตผมอยู่แล้วไม่รู้นะ
ไม่รู้เหมือนกันนะโอ้แต่ที่รู้ๆแน่ๆนะสมาชิกในสีนี้นะคะได้แก่นี่ค่ะเป็นผู้ชาย3ผู้หญิง1นะคะตู่หลู่ชัชรินค่ะพงษ์จักรพงศ์ค่ะกล้วยธนภัทรและบีมสศิธร
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่แน่นะคะเฟิร์นอาจจะอยากร้องกับบีมก็ได้เพราะบีมคือผู้หญิงเพียงคนเดียวและ อ่ะก็อย่างที่พันบอกไงว่าก็เสียงผู้หญิงกับผู้หญิงมันอาจจะเข้ากันได้ก็ได้นะพัน
แต่เพลงที่พี่ลีน่าพูดเมื่อกี้คือ ผู้หญิงร้องกับผู้ชาย เพราะฉะนั้นถ้าไปผู้หญิงกับผู้หญิงก็ต้องปรับคีย์เดียวกัน ก็จะ
จริง
ในเพลงความหมายก็จะหายไปเยอะเลยถ้าไม่ได้ร้องคู่กับผู้ชาย
ก็ไม่แน่นะคะแต่ว่าตอนนี้ผู้ชายดันมีตั้ง3คนในทีมนี้
นั่นน่ะสิ
นั่นน่ะสิมีผู้ชายใต้บ้างไหมล่ะในทีมเนี้ยก็ไม่ใช่หรอ
ไม่มีครับผู้ชายใต้ไม่มี
เนาะ
นี่ตุหลูตุหลูนี่อีสาน
หรูหรู พงโอพงนี่ก็ไม่ใช่ใต้ละแน่ๆ
โอ้ไม่ใช่ใต้แต่ไม่แน่นะดูหน้าตาเขาดิเหมือนคนใต้นะ
เออกล้วยล่ะกล้วยได้ไหม
กล้วยนี่สุพรรณครับ
เออก็ไม่ตายอีกอ่ะเพราะฉะนั้นค่ะตอนนี้นะคะใครที่กำลังดูมาถึงตอนนี้คิดว่าเฟิร์นร้องคู่กับใครซึ่งเราสองคนคิดคล้ายๆกันนะคะว่าน่าจะเป็นผู้ชายเพราะว่าเป็นเพลงแบบที่เขาส่งมาเป็นเพลงคู่มาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มาที่คนสุดท้ายค่ะวิทย์สุวิทย์แชมป์เพชรสีเหลืองวิทย์สุวิทย์ยังไงล่ะผู้ชายเสียงอีสานละมุนหรือเปล่า
วิทย์เก่งมากนะครับ วิทย์
อืม
ในการเลือกเพลงเก่งมากแต่ละรอบอ่ะก็อยู่ที่เขาอีกอยู่ดีว่า ในเมื่อเข้ามาในรอบชิงยอดเพชรรอบเพลงคู่ได้แล้วอ่ะ อยู่ที่ตัวเองด้วยว่าจะเลือกใคร ที่ให้มันเหมาะสมกับตัวเองแล้วทำโชว์ออกมาทั้งคู่ให้มันได้ดีเนี่ย อันนี้ก็น่าจะตามมองอีกคนหนึ่งวิทย์สวิทย์ครับ
ซึ่งวิทย์สุวิทย์เนี่ยในซีซั่นที่1ก็ไม่ได้เข้ารอบนี้เหมือนกัน
ใช่ครับ
แต่อย่างที่พันบอก
ผมบอกไว้เลย คนที่ไม่ได้เข้ารอบชิงในซีซั่นที่1อ่ะที่เข้ารอบชิงในซีซั่นที่2น่ากลัวทุกคนครับจริงๆเพราะทุกคนมีความพยายามมากกว่าเดิมเยอะเลย
อืม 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 คือทุกคนเหมือนไม่ได้มาเล่นๆน่ะเหมือนเรารู้แล้วว่าในซีซั่น1อ่ะเราพลาดอะไรตรงไหนเหมือนซีซั่นที่2เขาปรับแก้ไขจนสุดท้ายเขากลายเป็นเหมือน8คนสุดท้ายที่ทะลุเข้ามาแบบ เราคิดสิว่าความพยายามของเขาจะมากขนาดไหนนะคะทุกคนซึ่งวิทย์นะคะเลือกเพลงชื่อว่าเรวัตตะฮักนะลีลาวดี
ผมเคยฟังเพลงนี้เป็นเพลงคู่ครับ ผู้ชายกับผู้หญิงร้อง
อืม
พี่เวียพร้อมพงษ์กับพี่เวียงนฤมล
ใช่แล้วค่ะเป็น
เพราะฉะนั้นการเลือกคู่มันก็เดาไม่ยากในสีของน้องวิทย์ก็มีผู้หญิงแค่ไม่กี่คน
ใช่ อุ๊ยตายแล้วตายแล้วเออน่าคิดเพราะเขาบอกว่าเพลงเนี้ยเป็นเพลงลูกทุ่งอีสาน เนื้อหาเพลงเป็นเกี่ยวกับการจีบกันบอกรักกัน
ใช่ใช่ครับ
คิดว่าวิทย์จะอินกับใครหรือเปล่าหรือยังไงหรือเปล่า วิทย์แอบมีใจให้ใครหรือเปล่า
ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ของน้องวิทย์นี่ไม่แน่ใจเลยแต่ว่าก็เท่าที่เดานะก็น่าจะเป็นผู้หญิงที่ร้องเพลงอีสานได้ที่จะมาร้องคู่กับน้องวิทย์
เดี๋ยวก่อนพันตอนนี้สายวายเขามาแรงไม่แน่วิทย์อาจจะมาทางสายวายได้ไหม
คีย์ดนตรี ในเพลงมันทำมาแล้วสำหรับผู้ชายกับผู้หญิง
<laughs> เออเออเออนะคะเพลงเรวัตตะฮักนะลีลาวดีโอ้น่าสนใจมากซึ่งสมาชิกในกลุ่มนี้อย่างที่บอกนะคะว่ามีชายสองหญิงสองก็คือโอพีรพล ซันวงศธรอันนี้คือผู้ชายผู้หญิงสองคนนะคะได้แก่โบนารีรัตน์และน้ำกนกวรรณ
นี่ผมรู้เลยเนี่ยว่าเป็นใคร
จริงเหรอเมื่อกี้พอลีน่าพูดชื่อมาเหมือนพันแอบยิ้มหน่อย
ผมคิดตามไงผู้ชายตัดออกไปเลย2คนแล้วก็2ผู้หญิงข้างหลังนี่คือรู้เลยว่าเป็นใคร
แล้วอะถ้าเรามาที่ผู้หญิงอะโบกับน้ำเขาบอกว่าวิทย์เนี่ยเป็นสไตล์เสียงนุ่มๆใช่ไหมเป็นไปได้ที่จะร้องคู่กับผู้หญิงแล้วถ้าวิเคราะห์จากเสียงระหว่างโบกับน้ำเนี่ย อืม
ถ้าโบนี่ ร้องเพลง ภาคกลางนะเหมือนกัน
อืม
น้ำก็ส่วนมากก็ร้องเพลงภาคกลางนะครับแต่ว่าเสียงโบอ่ะเสียงจะใหญ่ จะท้วม จะแบบว่ารุนแรงอ่ะมีพลังเยอะ แต่น้ำนี่จะออกใสๆหวานๆ แล้วถ้าถามว่าสองคนนี้ใครจะร้องเพลงที่แบบว่าเขินอายโดนผู้ชายจีบได้ดีกว่ากันถ้าเป็นพี่ลีน่าพี่ลีน่าคิดว่าใคร
อืม พี่ก็ยังคิดว่าโออยู่ดี <laughs>
ผู้ชายกับผู้ชายมันไม่ได
พันบอกว่านี่เอาจริงเอาเป็นว่าให้คุณผู้ชมนะคะตอนนี้นะคะที่กำลังดูไลฟ์อยู่ลองตัดสินนะคะว่าทุกคนจะมาเป็นสายวายแบบลีน่า
้
<laughs> หรือทุกคนคิดว่าพันคิดถูกแล้วลีน่าว่าต้องลองคู่กับผู้หญิงแต่จะเป็นใครระหว่างน้ำกับโบแค่นั้นเองถูกไหมคะเอาว่าตอนนี้เราสองคนเนี่ยรู้แล้วว่าใครร้องคู่กับใครและอยากให้ทุกคนได้ติดตามกันต่อไปในวันพรุ่งนี้นะจ๊ะอย่างวันนี้ค่ะเรียกว่าพันก็มาพูดคุยเรียกว่ามาสปอยคนดูแล้วกันนะคะเพื่อให้ติดตามการแข่งขันในวันพรุ่งนี้แต่ก่อนที่เราจะจากกันไปสำหรับไลฟ์วันนี้ให้พันฝากติดตามผลงานของตัวเองนิดนึงว่าดูได้ช่องทางไหนหรือตอนนี้มีเพลงอะไรใหม่ๆออกมาแล้วบ้างคะ
ครับก็ฝากติดตามเพลงใหม่ล่าสุดด้วยนะครับเป็นเพลงคู่เป็นเพลงเร็วนะฮะชื่อเพลงว่าติดใจรถแห่นะครับซึ่งปล่อยไปแล้วใน YouTube ยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะครับเมื่อวันที่18ที่ผ่านมานี้นะครับปล่อยไปแล้วไปรับชมได้เลยนะครับแล้วก็ฝากอีกสินค้าของผมเองนะฮะเข้าไปดูกันได้ในเพจนายพันช็อปนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำพริกกากหมูเป็นขนมทานเล่นมีหลายอย่างให้ช็อปครับก็ฝากไว้ด้วยครับ
สุดท้ายอยากให้ฝากติดตามค่ะกับแชมป์4คนแรกในสัปดาห์นี้นิดนึงค่ะมาเชิญชวนคนมาดูด้วยกันอะไรอย่างนี้
ครับก็อยากจะเชิญทุกท่านนะฮะสำหรับเพชรตัดเพชรซีซั่น2ผมบอกไว้เลยเข้มข้นมากนะฮะกับคนที่ มีความฝันที่จะเป็นแชมป์แล้วก็มีความพร้อมกับความ มุ่งมั่น ในรอบของพรุ่งนี้คือรอบเพลงคู่อยากให้ทุกท่านได้ดูจริงๆผมคิดว่าสุดทุกคู่จริงๆครับ
ยังไงก็ฝากติดตามนะคะ แล้วอย่าลืมดูสดพร้อมกันด้วยนะจ๊ะ ซึ่งในวันพรุ่งนี้นะคะ จะเป็นการแข่งขันรอบยอดเพชรโจทย์เพลงคู่ค่ะ ซึ่งสัปดาห์นี้นะคะ จะประเดิมด้วย 4 แชมป์กลุ่มสีเพชรก็คือ กบสุพจน์แชมป์เพชรสีดำค่ะ เฟิร์นชนิสราแชมป์เพชรสีชมพู ฟอร์มชนพิพัฒน์แชมป์เพชรสีเขียว และวิทย์สุวิทย์แชมป์เพชรสีเหลืองนั่นเองนะคะเราจะมาดูพร้อมกันว่าผลงานจะน่าประทับใจแค่ไหนนะคะ และใครจะได้ร้องคู่กับใคร และได้คะแนนสะสมในรอบนี้จากกรรมการไปเท่าไหร่มาให้กำลังใจพร้อมๆกันนะคะ ในรายการเพชรตัดเพชรซีซั่น2ศึก3เวทีในวันอาทิตย์ที่ 26 กันยายนนี้ค่ะ เวลา 6 โมงเย็นเป็นต้นไปดูสดพร้อมกันที่ช่อง Workpoint 23 นะจ๊ะ แต่ สัปดาห์หน้าเราก็ยังมีไลฟ์เพชรตัดเพชรนั่งคุยแบบนี้ และเรายังขอรบกวนพันจักรพันธ์อีกสักรอบได้ไหมคะ
ยินดีครับยินดีครับ
เราจะมาวิเคราะห์อีก 4 แชมป์4เพชรหรือว่าอีก 4 คนเนี่ยแหละที่ได้เข้ารอบสุดท้ายนะคะ ในรอบยอดเพชรนั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาเมาส์กันต่อนะคะ แต่สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณพันจักรพันธ์มากๆนะคะ ที่มาร่วมพูดคุยในวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
แล้วเดี๋ยวเสาร์หน้านะคะ เรามาพบกันอีกในไลฟ์เพชรตัดเพชรนั่งคุยนะคะ ทุกวันเสาร์แบบนี้เวลา 20:05 น.สำหรับวันนี้ลีน่าและพันต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ